วันนี้ร้านของคุณย้ายลูกค้าเข้าไปอยู่บนจอมือถือของลูกค้าหรือยังคะ ถ้าใครยังไม่ได้ทำและไม่รู้ว่าแพลตฟอร์มไหนที่เหมาะสมกับธุรกิจด้านความงามร้านเสริมสวยร้านทำเล็บ ร้านสักคิ้วร้านตัดผมหรืออะไรที่เกี่ยวกับความสวยงามนะคะ 21 กันยายนนี้ ครูมดและทีมงานมาไลฟ์สอนให้ความรู้ฟรีๆเลยค่ะ ผ่าน TikTok ช่องนี้ ผ่านหน้าเพจของโรงเรียน และนอกจากความรู้ที่ได้แล้วนะคะ โปรโมชั่นคอร์สเรียนในตะกร้า TikTok บอกเลยว่าเลิศสุดๆ ไม่เคยจัดแบบนี้มาก่อน อยู่ต่างประเทศก็เรียนที่ BSA ได้เพราะเรามีคอร์สเรียนออนไลน์แทบจะทุกคอร์สเลยค่ะ และนอกจากเรียนวิชาชีพด้านความงามแล้วนะคะ ครูมดตัวแม่ตัวมัมด้านการตลาดออนไลน์ ยังสอนเรื่องการทำการตลาดให้กับนักเรียน BSA Academy ทุกคนด้วยค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารไลฟ์ดีๆ แบบนี้นะคะ แอดไลน์ตาม ID ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วมาเจอกัน 21 กันยายนนี้หน้าเพจและหน้า TikTok มูลค่าส่วนลดและของแถมมากกว่า 200,000 บาท ใครไม่มาถือว่าพลาดเลยค่ะ